สวัสดีครับท่านประธาน
สวัสดีทุกคน ช่วงนี้งานในโครงการเป็นไงบ้างอะ
ก็ราบรื่นดีครับท่านประธาน
ดีละ สถานการณ์แบบนี้ลำบากหน่อยนะ เออเชน พอดีวันนี้ผมมีงานเลี้ยงรุ่นกับเพื่อนๆน่ะ เดี๋ยวคุณช่วยไปเตรียมชุดธรรมดาให้ผมชุดหนึ่ง ผมไม่อยากแต่งตัวทางการเกินไป ผมไม่ชอบเพื่อน
ได้ครับท่านประธาน
ฮัลโหลครับแม่ ที่คุยกันไว้ว่าจะให้ผมกลับบ้านที่ต่างจังหวัดในวันเกิดแม่ ช่วงนี้ก็โควิดด้วย ผมได้เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้จัดการแล้วนะครับแม่ ก็เลยต้องเร่งงานให้เสร็จ ก็เลยไม่ได้กลับบ้าน ผมอยู่ตรงนี้แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ผมกินดีอยู่ดีทุกวันเลยนะครับ ผมได้เป็นผู้จัดการแล้วนะ เดี๋ยวผมไปเร่งงานให้เสร็จก่อนนะแม่ ครับแม่ แม่ดูแลสุขภาพด้วยล่ะ รักแม่นะ
น้อง วันนี้เป็นวันหยุดไม่ใช่เหรอ ทำไมน้องมาทำงานล่ะ
คุณเป็น
ก็เป็นประธานบริษัทของเราเอง
เห็นผู้จัดการบอกว่าน้องเป็นคนที่ทำงานดีมาก ใช่ นี่ถือว่าเป็นโบนัสที่บริษัทให้นะ แต่ว่าผมขออะไรอย่างสิ
ได้ครับ
เดี๋ยวคุณถอดเสื้อผ้าชุดนี้ไว้ให้ผม
ครับ ขอบคุณครับท่านประธาน
เป็นไงบ้าง
ว่าแต่ท่านประธานทำไมถึงต้องเอาเงินให้กับผู้ชายคนนั้น แล้วท่านประธานทำไมต้องแต่งตัวแบบนี้ครับ
คนที่กตัญญูต่อพ่อแม่ ควรที่จะได้รับความเคารพและนับถือ ตอนที่ผมทำงานใหม่ๆ ผมก็เหมือนกับเขา มันทำให้ผมรู้ว่าอะไรคือความลำบาก ความอดทน ผมหวังว่าพนักงานในบริษัทเราทุกคน จะมีชีวิตที่ดีขึ้น รายได้ที่มากขึ้น ส่วนทำไมผมถึงใส่เสื้อตัวนี้ เดี๋ยวคุณก็รู้ ไป เราไปดูงานกันต่อ ดีเลยล่ะ
สวัสดีครับหัวหน้า มาได้ไงครับ ทำไมไม่บอกผมก่อน ผมจะได้ให้ลูกน้องไปรับ
อ๋อ ไม่เป็นไร คุณทำงานในส่วนของคุณก็พอละ
หัวหน้าครับ ได้ข่าวว่าท่านประธานกำลังจะกลับมาจากต่างประเทศ หัวหน้าพอจะพาให้ผมไปเจอหน่อยได้ไหมครับ
ได้สิ
แล้วนี่คือ
ท่านประธานของเรา ท่านประธานของเราอีก2 วันถึงจะกลับมา
นายจำเราไม่ได้เหรอโชค
อ๋อ แกเป็นหัวหน้าห้องตมต้นใช่ไหม นี่แกมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
อ๋อ พอดีตอนนี้เรามาฝึกงานกับบริษัทพี่น้องไทยน่ะ วันนี้มาตามดูงานกับหัวหน้า
งั้นแกก็ตั้งใจทำงานด้วยล่ะ หัวหน้าครับ วันนี้ผมมีงานเลี้ยงรุ่น วันนี้ผมขอลา1 วันนะครับ
ได้สิ
เออ แกก็อย่าลืมมาล่ะ งานเลี้ยงรุ่นอ่ะ
ได้สิ นัดกันที่ไหนเดี๋ยวเราตามไป
ภัตตาคารที่หรูที่สุด ในเชียงใหม่ตูลูก
ได้ เราจะตามไป
หัวหน้าครับ ผมขอตัวก่อนนะครับ
โอเคไว้เจอกัน ท่านประธานครับ ท่านจะไปจริงๆเหรอครับ
การเป็นเพื่อนความสัมพันธ์สำคัญที่สุด อย่าไปใส่ใจยศถาบรรดาศักดิ์ อย่าลืมรากเหง้าเราว่าเรามาจากไหน ขอโทษครับ
คนงานจากไหนเนี่ย เดินไม่ดูทางเลย
อ้อย นี่เธอใช่ไหม
แกเป็นใครทำไมรู้จักฉันด้วย
เราฟู่ไง อ้อยจำเราไม่ได้เหรอ
อ๋อ ไอ้ฟู่ ที่เป็นหัวหน้าห้องตอนอยู่ม.ต้น แล้วตอนนี้ ทำไมเป็นคนงานก่อสร้างกระจอกกระจอกล่ะ
อ้อย ทำไมเธอพูดจาไม่เพราะเลยอ่ะ เมื่อก่อนเธอไม่ใช่คนแบบนี้นี่
ก็ดูสารรูปแกตอนนี้สิ แต่งตัวแบบนี้ยังมีหน้ามางานเลี้ยงรุ่นอีกเหรอ
ก็ผมเพิ่งเลิกงานนะไม่ทันเปลี่ยนอ่ะ
<laughs> แกอย่ามาอ้างเลย แกรู้ไหม วันนี้เพื่อนแต่ละคนที่มาเป็นอะไรกันบ้าง
อันนี้เราไม่รู้นะ
ฉันจะบอกแกไว้เลยนะ เพื่อนที่มางานในวันนี้อ่ะ ถ้าไม่ใช่เจ้าของธุรกิจ ก็ล้วนแล้วแต่มีหน้ามีตาในสังคมทั้งนั้น
เอาเหรอ
แล้วแกคิดว่าไงล่ะ เป็นคนงานก่อสร้าง แล้วมางานเลี้ยงรุ่น ไม่เจียมตัวเลยนะ
อ้อย ถ้าเธอจะพูดขนาดนี้ เราว่าเราไม่มีอะไรต้องคุยกันแล้วล่ะ
แกจะไปไหน ประตูทางออกอยู่ทางโน้น
อ้อย เราไม่เจอกันมาเป็น10 ปี ทำไมเธอเปลี่ยนเป็นคนแบบนี้ เธอไม่ต้อนรับเรา ไม่ได้แปลว่าเพื่อนคนอื่นก็จะไม่ต้อนรับเรานะ
<laughs>
พวกเธอทำอะไรกันอ่ะทำไมยังไม่เข้าไปข้างใน
เธอมาพอดีเลยเธอดูหัวหน้าห้องเราสิ ตอนนี้กลายเป็นคนงานก่อสร้างไปซะละ
เอาหัวหน้าห้อง คิดไม่ถึงเลยนะว่านายจะมาด้วยอ่ะไม่เจอกันตั้งนานเลย
ใช่ไม่เจอกันตั้งนานเลย
เราเป็นไงบ้างสบายดีไหม
ดีอะไรกัน ดูจากสารรูปการแต่งตัวสิ อ๋อลืมไปว่าตอนเรียนอ่ะแกสองคนนั่งด้วยกันนี่
อ้อยทำไมเธอพูดจาอย่างนั้นอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเถอะ
สวัสดีครับทุกคน ขอโทษนะที่มาช้า
อ่ะนั่งกัน
ขอโทษด้วยนะหัวหน้า พอดีเมื่อกี้ไม่ทันระวัง มือเลยเผลอไปโดน แต่ฉันว่านายนั่งพื้นน่าจะเหมาะกว่านะ
เราว่าเราคิดถูกแล้วล่ะที่เราแต่งตัวมาแบบนี้
หัวหน้าห้องมาทำอะไรที่นี่เนี่ย แกไม่รู้เหรอว่าแกไม่เหมาะสมกับที่นี่
ใช่ งานเลี้ยงเพื่อนวันนี้ไม่มีใครเชิญแก แกคนผสมปูนอยู่ที่ก่อสร้าง จะมาทำอะไรที่นี่
แกคงยังไม่รู้สินะ ว่าเพื่อนแต่ละคนอะทำงานอะไร ฉันจะบอกให้นะ หงการกุ้ยเป็นถึงผู้จัดการบริษัท ส่วนจุกับเชอก็เป็นเลขาของเขาทั้งสามคน แล้วมีอีกคนนึง แกคงจำได้ เขาเป็นถึงผู้จัดการบริษัทยักษ์ใหญ่ ไปไหนก็มีแต่คนนับหน้าถือตา
เอาเหรอ อ้อยแล้วเธอล่ะ
ฉันเหรอ โชคเขาใจดีให้ฉันเป็นเลขาของเขา
ใช่เหรอ เท่าที่ผมรู้มา ผู้จัดการบริษัท TPT เขาไม่มีเลขานี่
คนก่อสร้างแบบแกจะไปรู้อะไร
อ้อย เธออย่าโกรธเลย คนแบบเนี้ย เธอพูดไปมันก็ฟังไม่รู้เรื่องหรอก
คุยรายการ สนุกสนานกันเชียว
พี่โชคมาแล้ว ทุกคนบอกมือแล้ว ทำไมเพิ่งมาล่ะคะ
อ๋อต้องขอโทษด้วยครับพอดีรถติดพี่ก็เลยมาสายนิดหน่อย เชิญนั่งก่อนครับ อ้าวนี่แกมาด้วยเหรอ ไอ้ฟู่อ่ะ เป็นคนงานก่อสร้างในบริษัทผม รูปร่างตัวเล็ก ทำงานหนักแบบนี้ ที่บ้านคงมีปัญหาสินะ งั้นเอางี้ เดี๋ยวผมอาสาเปิดรับบริจาค ทุกคนบริจาคเงินให้ไอ้ฟู่หน่อย ดีไหม
ดีดีดี
เป็นความคิดที่ดีมากเลยค่ะ
ไม่เป็นไรครับทุกคน ขอบคุณในน้ำใจของโชคนะ
ดูสิ ไม่ให้เกียรติโชคเลย
ไม่พูดละไม่พูดละ เดี๋ยวกินกันเถอะ มามามาชนแก้ว มาชนแก้ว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 
ฉันว่า แกน่าจะกลับไปได้แล้วนะ ดูสิ ไม่มีใครสนใจแกหรอก แกไม่ได้อยู่ในสังคมเดียวกับพวกเรา แกจะฝืนอยู่ไปทำไม
พูดถูก เราอยู่กันคนละสังคมแกจะเพื่อนเข้ามาทำไมวะ
วันนี้ ทุกคนทำให้ผมรู้อะไรหลาย ๆ อย่าง
เพิ่งรู้เหรอ มามาทุกคนดื่มกันต่อ อย่าไปสนใจมัน มาชนแก้ว
ในสายตาของทุกคนอ่ะ มีแค่เงินกับฐานะนั่นเหรอ สิ่งที่ทุกคนทำกับผมในวันนี้ผมไม่คิดอะไร แต่ทุกคนจำไว้นะว่าคนเรามีขึ้นมีลง
พูดได้ดีมาก สมแล้วที่เป็นหัวหน้าห้อง ดีดีทุกคนปรบมือ
รีบกลับบ้านไปได้แล้ว จะอยู่ให้ไข่ที่หน้าทำไมอีก
ไอ้ฟู่ แกรู้ไหมว่าสังคมตอนนี้มันเป็นแบบไหน
โชคลองพูดมาฟังดูสิ
งั้นฉันจะสอนอะไรให้แก ถ้าไม่มีเงิน ไม่มีเส้นสาย ใครเขาอยากเป็นเพื่อนแก ใช่ไหมทุกคน ใช่
ใช่ ชอบพูดถูก ไม่มีเงิน ไม่มีเส้นสาย ไม่มีใครนับแกเป็นเพื่อนหรอก
ถูกต้อง วันนี้ผมมีความสุขมาก มื้อนี้ผมเลี้ยงเอง
เดี๋ยวก่อน มื้อนี้จะให้โชคเลี้ยงได้ยังไง เพื่อหลีกเลี่ยงมีคนมากินฟรี พวกเรามาหารกันดีกว่า
วิธีนี้ดี ทุกคนว่ายังไง
ได้ เรานานๆเจอกันที ต่างคนต่างจ่าย วิธีนี้มันห่างเหินกันมากเลยนะ
ความหมายของแกคือไม่มีเงินจ่ายใช่ไหม
แกไม่อยากจ่าย อยากกินฟรีอะสิ
จู เราไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะแต่เข้าใจผิดแล้ว
ฉันจะบอกอะไรแกนะ ที่นี่ แกไม่มีสิทธิ์ที่จะพูด ไอ้ฟู่ ดูสภาพตอนนี้ มันน่าสมเพชว่ะ เอางี้ กูให้มึงโอกาสหาเงิน ลอดขากูหนึ่งรอบให้มึง20,000
รอดสิ 20,000 ต่อหนึ่งครั้งเองนะ
รอดเลยสิรอดเลย
รอดเลย เอาเลย
รอดิ รีบรอสิ
โชค นายคิดว่านายมีเงินแล้วนายจะรังแกใครก็ได้งั้นเหรอ นายเชื่อไหมว่าเราสามารถทำให้นายไม่เหลืออะไรเลย
นี่แกโง่หรือเปล่า นี่เป็นวิธีการหาเงินของแกเลยนะ
เราโง่งั้นเหรอ นี่ทุกคนคิดว่ามีเงินแล้ว สามารถเหยียบย่ำศักดิ์ศรีใครก็ได้งั้นเหรอ
แกพูดถูก พูดดีๆกับแกไม่ชอบ งั้นเอานี่ไป
โอเค เราจะได้รู้กัน
กูจะดูซิว่ามึงจะแน่สักแค่ไหน
มาที่ราชการกูรู้เลยนะ
สมหน้าไม่รู้จักที่ต่ำที่สุด
ทุกคน ไม่ต้องสนใจมัน หัวหน้า มาได้ไงครับ
มึงนั่งลง
ท่านประธานเป็นไรป่ะครับ
เขาคือ
คุณอยากเจอท่านประธานไม่ใช่เหรอ เขานี่ไงเป็นท่านประธานของเรา
ไอ้ฟู่เนี่ยนะเป็นประธาน
เขาเป็นคนงานก่อสร้างของบริษัทไม่ใช่เหรอ
ทำไม มึงตกใจกันเหรอ กูนี่แหละประธานบริษัททีพีที
เป็นประธานจริงเหรอ
ผมไม่รู้ว่า พี่คือท่านประธาน ขอโทษจริงๆนะครับ
พอแล้ว เพื่อนทุกคนในวันนี้ทำให้ผมผิดหวังมาก โชค กูผิดหวังในตัวมึงมาก กูทำให้มึงขึ้นได้ กูก็ทำให้มึงลงได้ กูจะทำให้มึงไม่มีที่ยืนในสังคม
ท่านประธานครับ ให้โอกาสผมสักครั้งนะครับ
มึงยังมีหน้ามาขอโอกาสอีกเหรอ ทุกคนเห็นว่าผมไม่มีเงิน ใส่เสื้อคนงานก่อสร้าง แล้วมาพูดจาถูกๆกัน เพื่อนทุกคนที่อยู่ตรงนี้มีใครบ้างที่ผมไม่เคยช่วย ผมจะบอกไว้เลยนะ เป็นเพื่อนกันอะเรามีคุณค่าเท่าเทียมกัน ไม่มีใครยิ่งใหญ่ไปกว่าใคร ไม่มีใครต่ำต้อยไปกว่ากัน หน่วย เชิญครับ